เอาละฮะและอีกหนึ่งผลโหวตที่ชนะไปก็คือจัด tier list พวกส้วมที่เก่งที่สุดนั่นเอง รอบนี้ผมก็เลยเอาเหล่าส้วมตั้งแต่ EP 1ถึง71 มาครับ โดยที่คราวนี้ผมเอามาถึง 138 ตัวเลยฮะ ไอ้บ้าเอ้ยทำไมมันเยอะขนาดนี้ฟะเนี่ย ตอนผมลากตารางใส่ก็คือ ผมตาโตเลยฮะ ใครจะไปคิดว่าตั้งแต่ตอนที่1ถึง71 มี Skibidi Toilet มากถึง 138 ตัว และผมจะไล่ Skibidi Toilet เรียงตามตอนไปนะครับ คือผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมเอามาแค่ตัวฝั่ง Skibidi Toilet ที่ผมคิดว่าสำคัญ จริงๆ มันยังมี Skibidi Toilet อีกเพียบเลยฮะ ที่ผมไม่ได้เอาเข้า tier list โดยที่ tier list ในวันนี้จะมีตั้งแต่อย่างโฉด คือเรียกได้ว่าขั้นเทพเลยฮะ เป็นตัวที่เก่งที่สุดของที่สุด เป็นยอดพีระมิดของเหล่าส้วมเลย ถัดมาคือเก่ง พวกนี้คือตัวละครที่ผมคิดว่าเก่งระดับหนึ่งครับ แล้วก็เฉยๆ พวกนี้คือพอมีประโยชน์อยู่ ถัดมาก็คือ ไก่ ไก่คือพวกที่อ่อน เรียกได้ว่าเป็นตัวฟาร์มเลเวลของพวก cameraman ครับ ถัดมากระสอบทราย พวกกระสอบทรายคือพวกที่เหมือนจะเก่ง แต่ดันเป็นกระสอบทรายเฉยเลย เป็นพวกที่ดวงซวย เพราะดันไปเจอพวกไททันดับฝัน มีหลายตัวมากๆฮะผมบอกเลย ถัดมาเป็นมีม ตามนั้นเลยฮะ คือตัวมีม แต่ตัวมีมผมเอามาไม่ครบนะครับ ไม่งั้นมันจะเยอะเกินครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ let's go เปิดมาที่ตัวแรก Skibidi Toilet ที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เป็นต้นกำเนิดของโคตรมีม เป็นต้นกำเนิดของตำนาน แต่พอสุดท้ายหมอนี่เป็นตัวมีมครับ เพราะงั้นเอาไปเลย มีม ถัดมาคือ3ส้วม พวกนี้ก็มีมฮะ ส่วนไอ้หมอนี่คือ ตัวที่มาหลังจากที่ทุกคนกลายเป็นอื่นนี่หว่า ไอ้หมอนี่ผมว่าเฉยๆฮะ คือช่วงนี้มันยังเป็นช่วงมีมอยู่ครับ มันเลยไม่มีอะไรมาก เพราะงั้นหมอนี่ผมว่าเฉยๆ พวก Skibidi Toilet ไซส์จิ๋วหรอ ตอนนี้ก็ยังเป็นไก่อยู่ครับ แต่รอพวกนี้กลายพันธุ์เป็นพวกปรสิตก่อนเถอะ เล่นเอากองทัพของพวกพันธมิตรหายไปเยอะจัด ส่วนถัดมาก็คือ Skibidi Toilet ที่เป็นไซส์ตัวใหญ่ตัวนี้ครับสำหรับผมคือเฉยๆฮะ ตอนนี้เหมือนจะเก่ง แต่ในตอนหลังๆ หลังจากที่พวก TV Man มาก็ทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว โอ้ ตัวต่อมาเป็น Skibidi Toilet เพลง Star Wars ที่สามารถ summon ลูกน้องได้ ผมว่าเก่งนะ เอาจริงๆ เพราะ summon ลูกน้องออกมาได้เยอะมาก เพราะงั้นเก่งละกันอะแต่เหมือนพี่แกจะถูกลืมไปละมั้ง DJ Skibidi Toilet ไอ้หมอนี่ไม่ต้องคิดเลยฮะ มีม G-Man ร่างแรก ผมว่าช่วงนี้คือเก่งมาก เพราะงั้นผมให้เก่งไปก่อน พี่ Skibidi Toilet ทหารลายพราง ถ้าผมจำไม่ผิด หมอนี่เก่งอยู่นะ เพราะว่าหมอนี่ทำให้ Large Cameraman กลับบ้านเก่าไป แต่ดวงซวยไปหน่อยฮะ ดันเจอ Titan Cameraman พอดี เพราะงั้นผมให้กระสอบทราย เพราะตามที่ผมเคยบอกฮะ พวกกระสอบทรายคือไม่ใช่ว่าไม่เก่ง แต่ดวงกุดเฉยๆ ถัดมาคือหลวงพ่อที่กำลังแพร่ศาสนาอยู่ หลวงพ่อสำหรับผมมันคือมีมนะ เป็นตัว Skibidi Toilet ที่ผมชอบมากๆ น่าเสียดายจริงๆครับ ไม่อยากให้หลวงพ่อตายเลย โอ้ มาแล้วครับ บอสสุดโหด3หัว ตอนที่พวกนี้ออกมาผมจำได้เลยว่าโหดจัดๆจริงๆนะ คือถ้าไม่มี Titan Cameraman มาช่วยเอาไว้ ผมว่าเละทั้งกองเลยครับ เพราะงั้นสำหรับผมก็คือเก่งฮะ ตัวถัดมาคือ G-Man ร่างแรก เวอร์ชั่นที่เริ่มโชว์โหดครั้งแรก ผมจำได้เลยว่าช่วงนี้คือลุงแกน่าเกรงขามมากฮะ แล้วผมจำได้เลยว่าช่วงนี้ feel ของลุงแกจะไม่เหมือนกับตอนนี้ครับ คือตอนนี้ก็ดูโหดแหละ แต่สมัยนั้นมันดูขลังมาก โดยเฉพาะร่างนี้สำหรับผมคือเก่งฮะ ตัวต่อมาเป็นคุณปู่ Skibidi Toilet ที่มาคู่กับหลานสาวเพียบ แต่ดวงกุดเจอเจ้า Rocket Skibidi Toilet ชนยับตุยเย่หมด ผมว่าจริงๆอาจจะเก่งมาก แต่ไม่ได้โชว์เทพอะไรเลย เพราะงั้นกระสอบทรายทั้งปู่ทั้งหลาน ต่อมาคือ Rocket Skibidi Toilet ไอหมอนี่เอาไปเลยฮะ เก่ง ผมว่าเก่งพอๆกับบอสสามหัวเลยครับ แต่เป็นตัวที่ตายแบบไม่สมเกียรติสุดๆ เพราะว่าโดนสั่งให้ไประเบิดพีชีพ ตัวนี้เป็น Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเสียดายอะอยากให้มีบทมากกว่านี้ Strider Skibidi Toilet ตัวนี้ผมว่าเฉยๆนะ Hydra Skibidi Toilet ผมว่าตัวนี้ก็เฉยๆเหมือนกัน ส่วนเจ้า Hat Skibidi Toilet จริงๆตัวนี้ผมว่ามันแอบมีมอยู่นะ อารมณ์ประมาณว่าสเกลจาก TF2 ผมให้มีมละกัน ส่วนไอ้หมอนี่ใครวะเนี่ยทำไมผมจำมันไม่ได้อ้อไอตัวที่มันจะเก็บ Point of View Cameraman แต่โดนกดชักโครกไป ผมว่าตัวนี้ไก่ครับ ตัวต่อไปคือพี่โม่งสำหรับผมพี่โม่งเก่งนะเว้ย เก่งมาก แต่ดวงกุดมาเจอ Titan Speakerman จึงทำให้กลายเป็นกระสอบทราย เป็นตัวที่มาเพื่ออะไรรู้ไหมมาเพื่อให้รู้ว่าพี่ Titan Speakerman มาแล้ว และพี่ Titan Speakerman ก็เก่งมาก ไอ้หมอนี่ก็อย่างซวยทำให้หมอนี่กลายเป็นกระสอบทรายไปซะได้ ถัดมาคือพี่มาเฟีย Skibidi Toilet เจ้าของฉายาโดนตบหน้าโยก โดนตบหน้าแล้วโดนตบหน้าอีก แต่พี่มาเฟียร่างนี้เหมือนจะเป็นร่างแรก ผมจำได้เลยว่าร่างแรกเนี่ยเป็นร่างที่อย่างอ่อนเลยฮะสำหรับผมร่างแรกเป็นร่างกระสอบทรายครับ ถัดมาคือพี่กิส Skibidi Toilet ไม่ต้องคิดเยอะ อย่างโฉด เป็นตัวละครที่เก่งต่อพวกพันธมิตร ที่เป็นร่างปกติที่ไม่ใช่ร่างไททันที่สุดแล้วฮะ จะเป็น Large Speakerman Large Cameraman หรือใครก็แล้วแต่ตุยเย่หมด เป็นตัวละครที่ผมคิดถึงมากที่สุดอีกตัวหนึ่งเลยฮะ อยากให้พี่แกเนี่ยกลับมาอีกรอบเหมือนกัน ปู่วิทย์ร่าง2เอ้า ผมลืมร่าง1แต่ช่างมันฮะ เอาตรงๆปู่วิทย์ร่าง1ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงเท่าไหร่ ปู่วิทย์ร่าง2จะเป็นมันสมองของ Skibidi Toilet เลยฮะ และเป็นคนวางแผนปรสิตด้วย เพราะงั้นไม่ต้องคิดเยอะครับ อย่างโฉด โคตรของโคตรของโคตรของโคตรแบก ถ้าผมเป็นพวก Skibidi Toilet นะ ปู่วิทย์คือความภาคภูมิใจของชาว Skibidi Toilet เลยฮะ ถัดมาคือเจ้าปรสิตครับสำหรับปรสิตก็คือเก่งเลยฮะ เป็นร่าง EVO จากพวก Skibidi Toilet ไซส์จิ๋วที่เคยเป็นแค่ไก่ ตอนนี้คือผมว่ามีประโยชน์มากกว่า G-Man ร่างแรกอีก ถ้าไม่มีน้องๆนะ ป่านนี้พวกพันธมิตรชนะไปเพราะพี่แดงแล้วฮะ เพราะงั้นน้องๆถือว่าเป็นผลงานของปู่วิทย์ที่แบกทั้งเรื่องเลยฮะ เพราะงั้นเก่งครับ พี่ไทยแดงร่างปรสิตขนาดพี่แกดูน่ากลัวนะแต่พอรู้ว่าที่ผ่านมาพี่แกเป็นยังไงผมเห็นฉากนี้แล้วยังตลกเลยฮะเพราะงั้นผมให้มีมละกันถัดมาคือพี่ลายพรางตัวยักษ์พี่ลายพรางสำหรับผมคือเก่งครับเพราะถึงแม้ว่าพี่แกจะสู้กับ Titan Speakerman อย่างตรงๆไม่ได้แต่พี่แกทำให้ Titan Speakerman พลาดพลั้งและโดนสิงไปในที่สุดน้องปรสิตเวอร์ชันสำหรับไททันหมอนี่ผมยกให้เก่งฮะเป็นตัวปรสิตที่อยู่นานมากกว่าจะโดนฆ่าตุยก็ปาไปตอนที่57แล้วแหละครับโคตรไกลเลยเป็นตัวที่บังคับพี่แดงไล่ตบยับยับเลยฮะถัดมาคือเหล่าพันธมิตรทั้ง3ตัวที่โดนปรสิตสิงผมว่าพวกนี้เฉยๆฮะไม่ได้มีอะไรมากสุดท้ายก็โดนรักษาจนหมดมาแล้วฮะตัวที่ผมรอ Mutant Skibidi Toilet เวอร์ชัน 1.0 ต้นกำเนิดความวายป่วงถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้จะโดนอัดตุยเย่โดยเจ้า Large Speakerman และร่างนี้ผมขอให้เฉยๆนะฮะแต่ร่างถัดๆไปคืออิฟอายจริงๆฮะลุง G-Man 2.0 ร่าง 2.0 คือแบบว่าเก่งฮะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากโผล่มาแค่เฉพาะตอนที่ตัวเองได้เปรียบถัดมา ใครอีกวะเนี่ยอ้อ Jetpack Skibidi Toilet ตัวแรกมั้งครับน่าจะใช่ผมให้เฉยๆละกันส่วน2ตัวนี้เป็นกระสอบทรายโชว์ความเทพของ Titan TV Man ที่เปิดตัวมาเป็นครั้งแรกฮะเพราะงั้นกระสอบทรายแหมเรื่องนี้ตัวกระสอบทรายมันเยอะจริงๆเว้ย คอ Skibidi Toilet สายลับและนักฆ่าแห่ง Skibidi Toilet เป็นตัวละครที่อยู่ดีๆก็โผล่มาซ่อนตัวโคตรเก่งสำหรับผมนะผมให้เก่งฮะแล้วตอนสุดท้ายที่พี่แกมาก็คือแทบจะทำ Black Speakerman ดับอนาถถัดมาตัวประกอบใส่แว่นทั้งหลายที่เป็นเหยื่ออารมณ์ของ Titan TV Man เอาไปเลยกระสอบทราย Titan Speakerman ร่างปรสิต 1.0 เป็นร่างที่เน้นหนี Titan TV Man และล่อให้ Titan TV Man ไปติดกับส่วนตัวผมว่าเก่งฮะแต่โดนบดบังโดยรัศมีความเทพของ Titan TV Man ไปหมดเลยครับช่วงนั้นผมเลยให้เฉยๆละกัน Vacuum Skibidi Toilet ไอหมอนี่กระสอบทรายของ Titan TV Man ชัดๆพี่ Titan TV Man มีกระสอบทรายโคตรเยอะเลยตัวถัดมาพ่อหนุ่มใบเลื่อยผู้ตัดกรงเล็บและลำโพงของ Titan TV Man เป็นพ่อหนุ่มตัวที่แบกได้ดีมากๆตัดกำลัง Titan TV Man ในตอนที่ 47 ได้อย่างยอดเยี่ยมถ้าพวก Skibidi Toilet เป็นทหารนะผมว่าหมอนี่คือวีรบุรุษอะเพราะถ้าไม่มีเขานะพวก Skibidi Toilet ไม่น่าจะชนะ Titan TV Man ได้หรอกเพราะงั้นเก่งฮะ ไอหมอนี่ไข่ฟ้าผมลืมจริงๆนะเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครจากตอนที่50ป่ะครับกระสอบทรายของ Titan Cameraman หรือเปล่าผมลืมเอาเป็นว่าไก่ละกันเพราะจำไม่ได้เลยส่วนไอ้น้องปรสิตตัวนี้ผมจำได้เป็นตัวที่พยายามจะควบคุม Titan TV Man แต่ล้มเหลวสำหรับผมแล้วน้องคือไก่ทำแผนพังไปหมดถ้าตอนที่47 Titan TV Man โดนสิงนะผมว่าเนื้อเรื่องคงจะเปลี่ยนจัดอะส่วนหมอนี่ใครวะเนี่ยไม่อยู่ในความทรงจำอีกแล้วแต่ก็รู้สึกเหมือนจะคุ้นๆมากแต่ผมจำไม่ได้ใช่ตัวที่โดน Large Cameraman กระโดดพีชีพปะเนี่ยน่าจะใช่นะหมอนี่อย่างน้อยก็แลกชีวิตตัวของ Large Cameraman ไปได้คนนึงผมให้ไก่ละกันดีกว่ากระสอบทรายหน่อยนึงส่วนหมอนี่ก็คือตัวที่โดนพี่ Point of View นักวิทยาศาสตร์ตัวเย่ไป ใช่ฮะมันตัวประกอบ เพราะงั้นไก่ ถัดมาคือเจ้าเลื่อย เจ้าเลื่อย Skibidi Toilet ตัวนี้ คือเก่งมากนะ เล่นซะพี่ Point of View Cameraman นักวิทยาศาสตร์ของผมไปเกิดใหม่ เป็น Camera Max กันเลย ถัดมาคือตัวละครที่ทำให้พี่ข้างรัก คิมิโนโตะกับ TV Woman ไม่มีเขา ตำนานรักของพี่ข้างรักไม่มีทางเกิดแน่นอน โอเค ถัดมาคือช่วงรวมตัวละครกระสอบทรายของ Titan Cameraman ร่างอัปเกรด ตัวเหมือนจะเก่ง แต่พวกนี้ทั้งหมดเกิดมาเพื่อให้พี่ Titan Cameraman โชว์เทพเท่านั้น โอ้โห กระสอบทรายขึ้นมา 2 แถวแล้วเหรอเนี่ย ส่วนหมอนี่ตัวกระสอบทรายเพื่อพี่คิริโตะ กระสอบทรายสำหรับ Camera Woman โอ้ Assulant Astro Toilet ในที่สุดเราก็มีตัวที่หลุดจากกระสอบทราย เป็นตัวที่ 3 ของพวกที่เก่งที่สุด เอาไปเลย อย่างโฉด พวก Astro Toilet ตอนนี้โคตร meta อย่างโกง แล้วก็กลับมาอีกแล้ว กับพวกกระสอบทราย พวกนี้กระสอบทรายของ Titan Cameraman ครับ แต่หมอนี่เป็นคนระเบิดกฎพิษ ใส่รถฆ่าปรสิตที่เอาไปช่วยพี่แดง เพราะงั้นหมอนี่เอาเก่งไปละกัน พี่แดงร่างปรสิตเวอร์ชันอัปเกรด 2.0 หรอ ผมว่าเก่งมาก เอาเก่งไปละกัน เพราะสุดท้ายโดนพี่ใหญ่ของเราตบร่วงอยู่ดี ปัญหาของพี่แดงร่างปรสิตก็คือไอ้ปรสิตที่มันควบคุมพี่แดงของผมมันไม่ค่อยเก่งฮะ ใช้แต่ปืน blaster ลุงจีแมน 3.0 เกิดมาเพื่อโดน Titan Cameraman กระทืบฮะร่างนี้ เกิดมาเพื่อเป็นกระสอบทรายของแท้ ไม่ติงนังเลยนะทำอะไร Titan Cameraman ไม่ได้เลย แถมยังโดนเผาหน้าไหม้อีก แต่จริงๆแล้วลุงแกถึกมากเลยนะร่าง 3.0 เนี่ย โดนทั้งค้อนทั้งไฟเผา แต่ก็นั่นแหละครับ หมอนี่เหรอ กระสอบทรายฮะ หมอนี่ก็กระสอบทราย เหยื่ออารมณ์พี่แดงชัดๆ นี่ด้วย นี่ด้วย นี่ก็ด้วยเหมือนกัน ตัวกระสอบทรายมันเยอะจริงๆ เหมือนจะเก่งแต่มีบทเอาไว้ให้ตัวหลักโชว์เทพเฉยๆ อันนี้พี่รถ Skibidi Toilet ตายอย่างหมาเลยฮะตัวนี้ ตัวนี้ผมจำได้ อย่างน้อยก็ไม่ได้เป็นกระสอบทรายไว้โชว์เทพของใคร ผมให้ไก่ละกัน ถัดมาคือ Detainer Astro Toilet ไม่ต้องคิดเยอะ พวก Astro เอาไปเลย บนสุด แต่ถ้าให้ผมเรียงความเก่งนะ ผมว่ามันต้องอย่างนี้ พวก Astro Toilet ต้องอยู่หน้าสุด ไอ้หมอนี่เก่งสุดละ ปู่วิทย์ร่างหุ่นยนต์ ไม่ต้องคิดเยอะ the แบกของเหล่า Skibidi Toilet อันนี้กิกกี้จีซ่า Skibidi Toilet เป็นตัวละครที่ครอง 3 ตำแหน่ง 1. เป็นมีมล้อยูทูบเบอร์ 2. เป็นกระสอบทรายของ Speaker Woman 3. เป็นตัวที่เก่ง เพราะเก็บ Cameraman ไปหลายคน เอาไงดีว้าวุ่นเลย เอามีมไปละกัน เพราะว่าเป็นตัวที่มาเพื่อล้อยูทูบเบอร์จริงๆ ส่วนหมอนี่คือตัวประกอบฉากตอนที่ 62 ที่ยังไม่ได้โชว์เทพอะไรเท่าไหร่ ผมให้เฉยๆไปละกัน ถัดมาคือ 2 คู่หู mutant ผมให้เก่งทั้งคู่ แล้วเดี๋ยวหมอนี่มีร่างคาตานะดาบคู่อีก จากตอนที่ 71 โอเคครับ 3 หน่อนี่ผมจำได้กระสอบทรายของ Titan Cameraman และ titan speakerman ครับ คือจริงๆ ตัวมันเก่งมากนะ 3 ตัวนี้ แต่นั่นแหละ มาเพื่อให้โดนไททันกระทืบแท้ๆ Police Skibidi Toilet หรอ หมอนี่ผมว่าเก่ง เก็บพวกพันธมิตรไปหลายคนมากนะ ส่วนถัดมาคือตัวประกอบ พวกนี้เฉยๆทุกตัว 4 ตัวนี้คือหนีไปพร้อมกับปู่วิทย์เรียบร้อย G-Man ร่างปลอม อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะ อย่างโฉด เป็น G-Man ร่างแรก ที่ตบตีกับพวก Titan Cameraman และ Titan Speakerman ได้อย่างนานมากๆ แถมยังเป็นตัวที่ล่อซื้อให้พวก Titan Cameraman โดน nuke ไปอีกด้วย และใช่ฮะเหล่ากองทัพ nuke ระเบิด เป็นเหล่าพีชีพ ผมว่าเก่งมาก แต่น่าเสียดาย ใช้ได้ครั้งเดียว ถัดมาคือตัวละครช่วงตอน 67 ทุกตัวคือกระสอบทรายหมดเลยฮะ พี่มาเฟียนี่คือเก่งอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละ มาเพื่อให้โดนตบอีกรอบ ส่วนหมอนี่มาเพื่อให้ Titan Cameraman มีใบเลื่อยใช้ แล้ว G-Man ร่างล่าสุดหรอ ผมว่าเก่งมาก ผมให้อย่างโฉดละกัน คือพลังแสงเหมือนจะแรงขึ้นมาก ยิง Titan Cameraman สุดเลย ส่วนตัวปลอมลุงที่เหลือ มาเพื่อเป็นกระสอบทรายให้ titan TV man ครับ กระสอบทราย 3 แถวแล้วฮะ เยอะโคตร ถัดมาคือตัวประกอบอีก 3 ตัวครับ พวกนี้ไก่มาก และเจ้าน้องปรสิตตัวนี้คือโคตร fail ผมให้ไก่ทั้งหมดเลยละกัน titan TV Man ร่างเกเรมาจากไหนวะเนี่ย มีมไปละกัน ลุง G-Man ร่างปืนร้อยกระบอก มีม มนุษย์หัวไมโครเวฟ มีม ถัดมาคือ part ที่บุกเข้าไปในฐานทัพของส้วมครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ไก่ครับ หมอนี่ก็ไก่ เป็น Skibidi Toilet แอบเล่นมือถือ พวกคนงานก่อสร้างผมว่าเฉยๆ ถัดมาคือพวก Breaking Bad ผมตัดออกก่อนละกันว่าเป็นมีม แล้วก็ตัดพวกคนงานก่อสร้างไปเฉยๆก่อนละกันครับ พวกนี้ไม่ได้เน้นสู้อยู่แล้ว เน้นผลิต อ้าว พี่รัก Cameraman ติดมาเฉยเลย สงสัยผมลืมเอาออก ไปอยู่ในมีมนะพี่ พี่ไม่เกี่ยวอะไรกับ tier list นี้ นักวิทย์ผู้ฆ่า Large Cameraman ตัวตะกี้ ผมให้เก่งละกันไมเคิลแจ็กสัน Skibidi Toilet ชายผู้เป็นทั้งมีม และเป็นชายที่ฆ่าพันธมิตรไปเยอะมาก แต่ผมให้มีมละกัน เพราะพี่แกคือตัวมีมนั่นแหละ หมอนี่ผมจำได้ เป็นกระสอบทรายของไม้ดูดซ่วมหนาม จากพี่คิริโตะ เฮ้ย เพิ่งเห็น ผมจัดผิด สามหน่อนี่มันมีมนี่หว่า พวกที่อยู่ในห้องขังมันจะมีมีมหลายตัวอยู่ น้องปรสิตในฐานทัพหรอ ผมจำได้ โดนฆ่าเรียบเลย ไก่ละกัน Mutant Skibidi Toilet ผู้ฆ่า Cameraman และถึกมากๆ กว่าจะตุยผมจำได้ ฆ่านานมาก เอาเก่งไปละกัน Mutant หัวโล้น ตัวประกอบ ยังไม่ทันได้เห็นเขาโชว์เทพเลย ผมให้เฉยๆไปก่อนละกัน เพราะยังไม่รู้ หมอนี่ไม่ได้โชว์เทพเหมือนกัน พี่สูตรฟ้าปิดประตูไปก่อน ผมให้เฉยๆละกัน พวกนี้ทั้งหมดผมจำได้กระสอบทรายโชว์เทพของพี่ Large Cameraman สุดโหด ส่วนหมอนี่โดนพี่ Titan Cameraman กระทืบตุยเย่ หมอนี่ด้วย แล้วก็พวกนี้น่าจะกระสอบทรายของพี่แดงร่างโดบยา DJ Skibidi Toilet ร่างอัปเกรด เอาจริงๆน้องเก่งมากนะเว้ย แต่ดวงกุดไง เจอ Detenor Astro Toilet ระดับหัวหน้า ฉีกร่างทิ้งซะอย่างนั้น อย่าสงสารเลย คือน้องมาเพื่อมีมจริงๆ ดีนะที่น้องรอด Detenor Astro Toilet ร่าง 2.0 ไม่ต้องคิดเยอะครับ โชว์สุดในตอนนี้ ถัดมาคือ Skibidi Toilet ที่ออกมาจากห้องปู่วิทย์ผมว่าเก่งอยู่ แต่เนื่องจากเขาไม่ได้โชว์อะไรมาก ผมให้เฉยๆก่อนละกัน คอ Skibidi Toilet ร่างอัปเกรด 1.0 เก่งมาก ผมให้เก่งละกันทำเอาเกือบพี่แบ็กสปีกเกอร์แมนตุยเย่เลย ตัวน้ำกรดตัวนี้ผมว่าก็เก่ง เพราะมันจะระเบิดลิฟต์ทำให้มี cameraman ต้องพีชีพ ปู่วิทย์ร่างปกติ ร่างนี้จริงๆผมว่าเอาตัวรอดได้ดีมาก มีทักษะหนีเยอะ ผมให้เก่งเลย ถัดมาคือปู่วิทย์ร่างหุ่นยนต์ ร่างหุ่นยนต์ผมว่าโฉดเก่งมาก คือถ้าไม่ใช่ไททันสู้ยากมาก ต้องเอาสาวๆลุมถึง 3 คน เพราะงั้นผมให้อย่างโฉด Mutant Skibidi Toilet ร่างอัปเกรดพร้อมดาบคู่ ผมว่าตัวนี้คือวิวัฒนาการจนเก่งมากแล้วอะไม่ต้องเดาเลย หมอนี่สร้างความลำบากให้พันธมิตรแน่ๆ ผมให้อย่างโฉดละกัน คู่หูเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ขนของ พวกนี้สู้เก่งเปล่าไม่รู้ แต่ผมรู้ว่ามันถึกมาก โดนยิงไปหลายดอกก็ยังไม่เป็นไรเลยครับ ผมให้เก่งละกัน และชายผู้ทำให้ titan TV man จอแตก ผมบอกเลยไอ้หมอนี่นี่มันโหดอิบอาย เป็นตัวละครที่ทำให้ titan TV man จอแตกได้เลย ผมให้อย่างโฉดอะขนาด G-Man ร่างปลอมยังสกิด titan TV man ไม่ได้ แต่หมอนี่มันทำได้ เพราะงั้นเอาไปเลย ตัวประกอบตัวเดียวที่ผมให้อย่างโฉด ก็หมดไปแล้วนะครับ กับการจัดเทียร์ลิสต์ Skibidi Toilet ที่เก่งที่สุด และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอ้ยเหนื่อย